ช่วงคุยกับหมอวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องการตรวจสุขภาพประจำปี มีความสำคัญอย่างไร แล้วทำไมถึงอยากให้ทุกคนหันมาตรวจสุขภาพกันในแต่ละปี มาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ธีรวีร์ วีรวรรณค่ะ ผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะคำว่าตรวจสุขภาพแน่นอนว่ามันสำคัญและมีประโยชน์ทำไมเราถึงอยากให้ทุกคนมาตรวจสุขภาพโดยเฉพาะเป็นประจำสม่ำเสมอทุกๆปีคะ
เพราะว่าร่างกายเราอายุมากขึ้นเนี่ย ความเสื่อมมันก็มาขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ตรวจรอเป็นโรคเลยเนี่ยมันอาจจะสายเกินไป นะครับ
อืม
คำว่าตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยก็คืออย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่ามันต้องมาหาโรค
อืม ค่ะ
จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้าประชาชนสามารถตรวจตัวเองได้ดีที่สุด
อืม
เข้าใจไหมครับ หมายความว่าถ้าเราสามารถสำรวจตัวเองได้
ค่ะ ในเบื้องต้นก่อน
นะ ว่านะตอนนี้เรามีตรงไหนที่เริ่มมีปัญหาไปบ้างอย่างเงี้ย อันนี้ดีที่สุดอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่เพื่อการพลาด
อืม
นะครับเขาก็มีสิทธิประโยชน์ให้ประชาชนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิบัตรทอง
อืม
สิทธิประกันสังคมหรือข้าราชการก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีบอกไว้เลยว่าแต่ละปีแต่ละปีนะ คุณมีสิทธิ์ในการที่จะมาตรวจสุขภาพที่หน่วยสถานพยาบาลได้
ค่ะ
นะอาจจะเป็นสถานีอนามัยใกล้บ้านรพสต.ศูนย์บริการสาธารณสุขของกทม
อืม
หรือโรงพยาบาลก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเข้าไปปรึกษาได้ว่าช่วงอายุแบบนี้ตรวจอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ที่ไม่ต้องเสียสตางค์นะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หลายคนบอกว่าโอ๊ยฉันป่วยไปแล้วต้องไปตรวจด้วยเหรอ
อืม
มีไหมมีน่าจะมีคนคิดอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะก็ได้ยามาแล้วทำไมต้องไปตรวจอีกเพราะว่าไปรอบก่อนไงไปรอบก่อนนะเลยได้โรคมาทำไมฉันต้องไปอีกคำว่าสม่ำเสมอหรือประจำทุกปีต้องไปด้วยเหรอคะคุณหมอ
แต่อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราไปรักษากับคุณหมอท่านใดท่านหนึ่งเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
คุณหมอเขาก็จะดูเรื่องแต่เรื่องนั้นให้ สมมติไปหาหมอความดัน
อ๋อ ค่ะ
ก็อาจจะดูเช็คแต่ความดัน
อืม
ใช่ไหมเบาหวานก็อาจจะดูเป็นหลักๆเรื่องเบาหวาน แต่อย่าลืมว่าการตรวจสุขภาพประจำปีมันมีมากมายกว่านั้นนะ
ก็คุมอยู่ <chuckles>
ใช่ไหมครับเช่นถ้าเกิดในวัยทำงานเนี่ยที่เขาจะให้ตรวจเพิ่มนะครับเขาก็อาจจะมีการไปตรวจคัดกรองดูเรื่องของ
อืมค่ะ
ความเสี่ยงต่อการเกิดหลอดเลือด
อืม
หัวใจอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตรวจเช็คดูเบาหวานนะครับตรวจเรื่องของสภาพจิตใจดูเรื่องของการเสพสารเสพติดว่าตอนนี้เริ่มติดหรือยังติดบุหรี่ไปหรือยัง
ค่ะ อืม
คือบางคนบอกฉันน่ะสูบสูบสูบแต่ไม่รู้หรอกไม่เคยประเมินหรอกว่า
ติดหรือเปล่า
เป็นติดแล้วหรือยังก็จะมีการทดสอบอย่างเงี้ยแหละครับ
ค่ะ
เหมือนกันถ้าผู้สูงอายุบอกว่าอ้าวก็ไปหาหมอทุกครั้งหมอก็เจาะเลือดฉันทุกครั้ง
อืม อืม
แต่อย่าลืมว่าเวลาหมอเจาะเลือดไปหมอไม่ได้ดูว่าสมองเสื่อมไหมนะ
อ๋อเหรอคะคุณหมอใช่ๆๆ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าเวลาผู้สูงอายุเวลาไปตรวจเนี่ยส่วนมากก็จะไปตรวจแต่เบาหวานความดันไขมันหัวใจตับไต
ดูค่าเลือด ค่ะ
แต่ไม่ได้ไปเช็คเรื่องกล้ามเนื้อนะ ไม่ได้เช็คการทรงตัวนะไม่ได้เช็คดูว่า
อืม ค่ะ
สมองเริ่มเสื่อมหรือยัง
อืม
เริ่มมีภาวะหลงลืมปัสสาวะเล็ดลาดหรือยัง
อ๋อ
หรือตาเคยตรวจหรือเปล่าถ้าเราไม่ได้ไปหาหมอตาใครจะมาตรวจตาเรา
ค่ะไม่ได้มาตรวจค่าสายตาไม่ได้ตรวจเรื่องของระดับความใกล้ไกลลองมองซิไม่ใช่ขนาดนั้น
ใช่ไหมครับ ใช่ยกเว้นเราต้องไปหาหมอตาแต่นี่คือการเช็คสุขภาพประจำปีเนี่ยเราสามารถเดินไปที่สถานบริการได้แล้วก็ไปบอกว่าขอตรวจเช็คคัดกรองสุขภาพประจำปีหน่อยซึ่งเขาก็จะดูช่วงอายุละ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อายุวัยเรียนอายุวัยรุ่นวัยทำงานหรือเป็นวัยสูงอายุ
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเราก็บอกได้เลยว่าโอเคถ้าไหนที่เป็นสิทธิประโยชน์แล้วก็ได้รับบริการฟรี
อื
นะ
ม
ที่พูดมาเนี่ยจริงๆดูเหมือนโอ้ทำไมมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
ลองเปิดโดยแอปเป๋าตังค์วันนั้นผมเคยลองเปิดไปแล้ว
เหรอคะคุณหมอ
ผมก็เปิดไปสิทธิ์ก็ขึ้นมาอายุช่วงนี้สามารถตรวจอะไรได้บ้าง แล้วก็เลือกหน่วยบริการได้ด้วย
อืม
เขาก็จะขึ้นมาในบ้านอยู่แถวนี้มีหน่วยบริการไหนให้เราเลือกบ้างเราก็จิ้มเลือกไปดู
ค่ะ ค่ะ สะดวกนะคะคุณหมอ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่แต่ถ้าเอาให้ดีก็โทรศัพท์ไปเช็คก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าบางทีจะได้ไม่เสียเที่ยวเพราะบางที
อืม
ไปถึงอาจจะต้องมีการ มีรายละเอียดใส่มาไม่หมด
ตรงนั้นอาจจะใส่มาไม่หมดหรือว่าข้อมูลยังไม่อัปเดตการที่โทรไปสอบถามก่อนอย่างที่คุณหมอบอกจะได้ไม่เสียเที่ยวคุณผู้ชมเองจะได้วางแผนอ๋อต้องพกอันนั้นอันนี้ไปหน่อยหรือต้องเตรียมตัวอย่างไรอันนี้ยิ่งสำคัญ
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
คุณหมอคะการที่เราจะเดินไปตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอมีคำแนะนำอย่างไรการเตรียมตัว
ต้องบอกเลยว่าอาจจะไม่มีการเจาะเลือดนะครับ
อ๋อค่ะ
นะ เผื่อจะบางคนกลัวเข็มนะไม่อาจจะไม่ใช่การเจาะเลือด
<laughs> ค่ะ อืม
อาจจะเป็นการคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นโดยบุคลากร
อ๋อค่ะ
นะครับอาจจะมีการเช็คประวัติอาจจะมีการทำทดสอบอะไรบางอย่างเพื่อจะได้รู้ว่าคุณเสี่ยงไหม
อืม ค่ะ
ถ้าเสี่ยงก็ถึงจะเอาไปในขั้นตอนของการวินิจฉัยต่อไปว่าจะต้องเจาะเลือดไหม
อืม
จะต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งกลัว
ค่ะ
ใน step ที่ 1ขั้นตอนที่1แค่อาจจะเป็นการสอบถามความเสี่ยง
ค่ะ อืม ค่ะ
สอบถามพฤติกรรมว่าเราจะสามารถที่จะตรวจอะไรได้บ้างแล้วที่สำคัญในคนไทยที่ยังขาดอยู่ก็คือเรื่องของการเช็คเรื่องของมะเร็งเนี่ยขาดเยอะเลย
อืม อืมค่ะคุณหมอ
สังเกตได้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ที่อายุมากๆเข้าเนี่ยเวลาเราถามว่าโอ้คนนี้เสียคนนี้เสีย
อืม
มีไม่กี่โรคหรอกครับ
ค่ะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นมะเร็งขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในอวัยวะไหนถ้าเป็นผู้ชายตอนนี้ที่เจอมากๆก็มะเร็งตับ
อือฮึ
มะเร็งถุงน้ำดีใช่ไหมคะท่อน้ำดีแล้วก็ปอด
ครับ แล้วก็ปอด ครับ
รวมถึงกระเพาะอาหารหรือว่าลำไส้นี่ก็เจอเยอะนะคะคุณหมอ
ใช่ครับเจอเยอะซึ่งจริงๆต้องบอกเลยว่าอายุ 50-70 ปีเดี๋ยวนี้มันตรวจได้ด้วย
ค่ะ
ให้เอาอุจจาระไปตรวจ
อืมก็ทราบเลยนะคุณหมอใช่ไหม
ก็จะพอรู้ละว่ามีความเสี่ยงไหม
พอรู้ ค่ะ
เผื่ออาจจะต้องไปส่องกล้องต่อไปอะไรเงี้ยเพราะถ้าให้ทุกคนเดินเข้าไปส่องกล้องเนี่ยคุณหมอคงไม่ได้พักผ่อนแน่
อืม ค่ะ
ก็เลยต้องมีการตรวจอุจจาระเบื้องต้นอย่างนี้ครับหรือเพศหญิงเนี่ยก็จะมีการตรวจเรื่องของตรวจมะเร็งปากมดลูก
อืม ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันพัฒนามากขึ้นแต่ก่อนตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเวลาไปเนี่ย
อืม
เขาก็จะต้องพยายามเอาเซลล์ตรงบริเวณเอาเนื้อเยื่อตรงนั้นไปดู
เออ ค่ะ
ว่ามันมี เรื่องของ
ความผิดปกติหรือเปล่าอืม
ความผิดปกติหรือยังแต่เดี๋ยวนี้ตรวจหาเชื้อเลย
ค่ะ
เชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันเปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตรวจไปแล้วอาจจะไม่ต้องตรวจทุกปีละ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดตรวจแล้วว่าไม่มีเชื้อมันก็อาจจะ3ปี5ปีค่อยไปตรวจซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็พยายามต้องพยายามทำตัวเองให้ทันสมัยนะครับแล้วอย่าเพิ่งไปกลัว
ค่ะ
ก่อนที่จะเจอนะอย่างน้อยถ้าเราไปเร็วเราก็จะได้รู้เร็ว
อืม
นะรู้ว่าความเสี่ยงอะไรเราจะได้รีบไป จัดการความเสี่ยงนั้นนะครับจะได้ไม่ให้เกิดโรคนะครับ
ค่ะ ก็คือทุกวันนี้เราจะแค่ทันโลกไม่ได้เราต้องทันโรคด้วย
ใช่ครับ
มันมี 2โรคนะคะคุณหมอ
อ่า
โรคหนึ่งคือโรคที่เราต้องเรียนรู้อีกโรคหนึ่งคือโรคที่มันจะเกิดขึ้นกับเรา
ครับ โรคภัย
<laughs> โรคภัยนะคะคุณหมอ
ครับครับ
สุดท้ายนี้คุณหมอฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะพอฟังคุณหมอแล้ว สิ่งที่อย่างเช่นบางคนมาเจอคุณหมอกลัวบางไม่ค่อยได้มาหาคุณหมอเลยบางทีการที่จะบอกความจริง
อือฮึ
มันช่างยากนักเลย ฝากทิ้งท้ายในช่วงนี้ค่ะคุณหมอเรื่องของการดูแลตัวเองรวมถึงการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ
ครับดีที่สุดนะครับ ถ้าเราไม่ยังกลัวที่จะต้องบอกอะไรกับคุณหมอเนี่ย บอกกับตัวเองให้ได้ก่อนนะว่าตอนนี้เราเสี่ยงอะไร นะครับให้เรารู้ว่าพฤติกรรมเราเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดินไปบอกคุณพยาบาลแล้วกันผมเชื่อว่าคนไข้ส่วนใหญ่อยากคุยกับพยาบาล นะไปบอกพยาบาลเดี๋ยวพยาบาลจะช่วยแนะนำได้ว่าอ๋ออาการแบบนี้เดี๋ยวเจอคุณหมอดีกว่านะหรืออาการแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูไว้ก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วถ้าเกิดเข้าไปเจอคุณหมอแล้วก็พยายามบอกคุณหมอแล้วกันนะครับว่าเราสงสัยอะไร
อืม อืม
นะให้คุณหมอเขาได้ช่วยวินิจฉัยนะครับ
ค่ะ
ถ้ารู้เร็วก็รักษาเร็วนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครอยากเจ็บนะไม่มีใครอยากป่วยนะครับ
ค่ะ
แต่บางครั้งมันเลี่ยงไม่ได้นะครับถ้าเป็นก็ขอให้เป็นน้อยที่สุดแล้วกันแล้วก็ให้รักษาได้แล้วกันนะครับ
อืม ค่ะร่างกายของเรามันมีอะไหล่หลายชิ้นนะคะคุณหมอแต่ละชิ้นมันก็เสื่อมไปตามสภาพต่อให้วันหนึ่งเราไม่ได้ไปพบเจออุบัติเหตุแต่โรคมันก็เกิดขึ้นได้
อืม ใช่ครับ
ร่างกายเซลล์มันแตกตัวตลอดเวลาอย่างที่คุณหมอเคยบอกนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยเชื่อว่าคุณผู้ชมที่นั่งอยู่หน้าจอนะคะก็คงเริ่มเปลี่ยนใจละบางคนที่ไม่
เดี๋ยวเตรียมตัวไปนัดตรวจสุขภาพได้แล้วครับ
นะคะชวนกันไปนะแล้วก็ที่สำคัญ3อนะคะออกกำลังกายอาหารแล้วก็เรื่องของอารมณ์นี่ก็สำคัญวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้นะคะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะวันนี้มีและคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไป เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ วัคซีนเด็กหรือผู้ใหญ่เราก็มีพร้อมให้บริการ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม